สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับจู๊ด เบลลิงแฮมครับตอนนี้เขามีทีมที่อยากย้ายไปอยู่ด้วยแล้ว โดยเบลลิงแฮมครับมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักเลยทีเดียวแมนยูไนเต็ดครับต้องการที่จะดึงตัวเขาเข้าสู่ทีมโดยสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็พร้อมที่จะขายเขาออกจากทีมในราคาค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว มาก้านะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าจู๊ด เบลลิงแฮมมีทีมที่อยากย้ายไปอยู่ด้วยแล้ว และหากเขาติดต่อเข้ามาเบลลิงแฮมพร้อมจะตกลงในทันที และสโมสรที่เขาอยากย้ายไปอยู่ด้วยก็คือสโมสรเรอัลมาดริดโดยจู๊ด เบลลิงแฮมต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรเรอัลมาดริดหากเบลลิงแฮมได้ย้ายไปอยู่สโมสรเรอัลมาดริดเขาก็จะกลายมาเป็นตัวหลักของทีมเลยทีเดียว และแมนซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องการตัวของจู๊ด เบลลิงแฮมโดยสโมสรแมนซิตี้ได้เข้าไปติดต่อกับครอบครัวของจู๊ด เบลลิงแฮมแล้วสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแต่อย่างใดและจะสามารถจ่ายเงินค่าตัวของเบลลิงแฮมได้อย่างแน่นอนส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องการตัวเขาและจอห์นเมอร์เทอร์ก็สนิทกับคุณพ่อเขาเป็นอย่างดีแต่แมนยูไนเต็ดอาจจะไม่กล้าทุ่มเงินในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเพราะว่าเบลลิงแฮมมีอายุแค่เพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นและค่าตัวของเขาอาจจะไม่ได้สูงมากมายนักงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย